พายุไต้ฝุ่นคันมาเอกิได้พัดเข้าถล่มประเทศฟิลิปปินส์อย่างรุนแรง สร้างความเสียหายครั้งใหญ่และทำให้ผู้คนนับแสนต้องอพยพหนีเอาชีวิตรอด ทั่วทั้งประเทศเต็มไปด้วยน้ำท่วมที่เพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว บ้านเรือนถนนหนทางและสะพานหลายแห่งถูกกระแสน้ำพัดพาไปในพริบตา ภาพของผู้คนที่กำลังหนีตายกลางน้ำเชี่ยวเป็นภาพที่สะเทือนใจชาวโลก หลายเมืองใหญ่กลายเป็นทะเลน้ำขัง รถยนต์ลอยไปตามกระแสน้ำเหล่าหน่วยกู้ภัยต้องทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในพื้นที่อันตราย ขณะที่ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องแอร์และลมแรงกระโชกไม่หยุด เสียงหวีดของพายุและเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน หลายครอบครัวต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อรอการช่วยเหลือ บางพื้นที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และไม่มีน้ำสะอาดดื่มสถานการณ์เลวร้ายถึงขั้นที่รัฐบาลต้องประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ ในกรุงมะนิลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์สภาพถนนหลายสายถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถสัญจรได้ โรงเรียนและอาคารราชการถูกปิดชั่วคราว ผู้คนจำนวนมากต้องหลบภัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวที่แน่นขนาด เด็กๆหลายคนร้องไห้ด้วยความกลัวในขณะที่ผู้สูงอายุพยายามปลอบโยนและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยต้องระดมกำลังจากทั่วประเทศมาช่วยเหลือ ทั้งทางเรือและทางอากาศแต่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการที่เพิ่มขึ้นทุกชั่วโมง ภาพจากโดรนเผยให้เห็นทิวทัศน์อันน่าสะพรึงกลัว เมืองทั้งเมืองจมหายไปใต้ผืนน้ำ เพียงแค่ยอดหลังคาบ้านและยอดต้นไม้เท่านั้นที่ยังโผล่ให้เห็น พื้นที่เพาะปลูกถูกน้ำท่วมเสียหายหมดสิ้น ปศุสัตว์นับพันตัวถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำ หลายครอบครัวสูญเสียทุกสิ่งที่มีในชีวิตภายในเวลาไม่กี่นาที เสียงร้องไห้ของผู้สูญเสียดังสะท้อนไปทั่ว เหมือนเสียงสะอื้นของประเทศที่กำลังเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องฝ่ากระแสน้ำแรงเพื่อช่วยชีวิตผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ตามบ้านเรือน บางคนต้องว่ายน้ำไปถึงตัวผู้เคราะห์ร้าย บางคนใช้เชือกและเรือยางช่วยดึงออกมาอย่างยากลำบาก ทุกวินาทีคือความเสี่ยงแต่พวกเขายังคงไม่ย่อท้อเพราะรู้ว่ามีชีวิตอีกมากมายที่รออยู่ การช่วยเหลือจากต่างประเทศเริ่มหลั่งไหลเข้ามา หลายประเทศในเอเชียประกาศเตรียมส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ เครื่องบินขนเสบียงและทีมแพทย์เข้าช่วยเหลือ ในสื่อสังคมออนไลน์ชาวฟิลิปปินส์ต่างโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอของเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ หลายคลิปเผยให้เห็นผู้คนพยายามเกาะสิ่งของลอยน้ำเอาชีวิตรอด บางคนต้องว่ายน้ำไปช่วยเด็กเล็กกลางกระแสน้ำเชี่ยว ความสามัคคีและน้ำใจยังคงมีอยู่แม้ท่ามกลางหายนะ หลายคนเสียสละชีวิตเพื่อช่วยผู้อื่น ภาพเหล่านี้ทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างร่วมภาวนาและส่งกำลังใจไปยังฟิลิปปินส์ รายงานล่าสุดระบุว่าพายุคันมาเอกิยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในเขตตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ และมีแนวโน้มว่าจะยังคงสร้างความเสียหายต่อไปอีกหลายวัน น้ำยังไม่ลดระดับยังคงเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าอาจเกิดดินถล่มในพื้นที่ภูเขา ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง รัฐบาลได้ขอให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงทันที และให้หลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงนี้ ท่ามกลางความมืดมิดของคืนพายุทุกคนต่างภาวนาให้เช้าวันใหม่มาพร้อมกับความหวัง เสียงฝนที่กระหน่ำลงบนหลังคากลายเป็นเสียงเตือนถึงพลังของธรรมชาติที่ไม่อาจต้านทานได้ แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงหัวใจที่เข้มแข็งของชาวฟิลิปปินส์ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา พวกเขาอาจสูญเสียทรัพย์สินแต่ไม่สูญเสียศรัทธาและความหวังว่าจะสามารถลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง โลกภายนอกกำลังจับตามองประเทศฟิลิปปินส์ในเวลานี้ ความช่วยเหลือกำลังถูกจัดเตรียมเพื่อส่งต่อไปยังพื้นที่ประสบภัย ข้อความแห่งกำลังใจจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้าสู่โซเชียลมีเดีย นี่คือช่วงเวลาที่มนุษยชาติจะได้แสดงออกถึงความร่วมมือและความเห็นอกเห็นใจกันอีกครั้ง ฟิลิปปินส์อาจกำลังอยู่ใต้น้ำแต่หัวใจของพวกเขายังลุกโชนด้วยพลังแห่งชีวิตที่ไม่มีวันดับ นี่คือโศกนาฏกรรมที่เตือนให้เรารู้ว่า โลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงและภัยธรรมชาติอาจมาได้ทุกเมื่อ แต่ในทุกความสูญเสียยังคงมีความหวังและความเป็นมนุษย์ที่งดงามซ่อนอยู่เสมอ ขอให้ชาวฟิลิปปินส์ปลอดภัยและผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้โดยเร็วที่สุด